การดูแลผิวพรรณของวัยชรา การดูแลผิวพรรณสำหรับผู้สูงอายุจำเป็นต้องให้ความใส่ใจเป็นพิเศษ เนื่องจากผิวหนังมีการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ เช่นบางลง แห้งง่าย และซ่อมแซมตัวเองได้ช้าลง แนวทางการดูแลมีดังนี้ การทำความสะอาดผิว ลดการอาบน้ำ อาจลดเหลือวันละหนึ่งครั้ง หรืออาบน้ำแบบเช็ดตัวในบางวัน เพื่อป้องกันการชะล้างน้ำมันธรรมชาติออกจากผิว ใช้น้ำอุ่น หลีกเลี่ยงการใช้น้ำร้อนจัด เพราะจะทำให้ผิวแห้งและคันได้ง่าย ควรใช้น้ำอุ่นแทน เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยน ใช้สบู่หรือครีมอาบน้ำที่มีค่า pH ประมาณ 4.5 ถึง 5.5 ใกล้เคียงกับผิวธรรมชาติ มีสารเพิ่มความชุ่มชื่น และไม่มีสารลดแรงตึงผิวที่รุนแรง ซับผิวเบาๆ หลังอาบน้ำให้ใช้ผ้านุ่มซับน้ำออกอย่างเบามือ แทนการถูหรือขัดผิวแรงๆ การบำรุงผิวและความชุ่มชื่น ทาครีมบำรุงทันที ควรรีบทาครีมหรือโลชั่นบำรุงผิวหลังอาบน้ำทันที ในขณะที่ผิวยังหมาดอยู่ เพื่อกักเก็บความชุ่มชื่นไว้ เลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม สำหรับผิวแห้งมาก ควรใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีเนื้อสัมผัสเข้มข้น เช่นครีมหรือขี้ผึ้งที่มีส่วนผสมของเซรามายด์หรือกรดไฮยาลูโรนิก หรือสารสกัดจากธรรมชาติ บำรุงสม่ำเสมอ ทาครีมบำรุงผิวทั้งเช้าและกลางคืน หรือบ่อยตามที่ต้องการ โดยเฉพาะบริเวณที่แห้งเป็นพิเศษ การป้องกันและดูแลอื่น ๆ ปกป้องผิวจากแสงแดด หลีกเลี่ยงการสัมผัสแสงแดดโดยตรง และทาครีมกันแดดเป็นประจำทุกวัน เพื่อลดความเสื่อมของผิวจากแสงแดด หลีกเลี่ยงปัจจัยทำลายผิว งดสูบบุหรี่ และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งเป็นสาเหตุให้ผิวเสื่อมสภาพเร็วขึ้น โภชนาการและน้ำดื่ม ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย และรับประทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ โดยเน้นอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ พักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอช่วยให้ผิวซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้น สังเกตอาการ หากมีอาการคันต่อเนื่อง ผิวอักเสบหรือมีแผลที่ไม่หาย ควรรีบปรึกษาแพทย์ผิวหนัง เพื่อรับการรักษาที่ถูกต้อง